สวัสดีครับเดี๋ยวพี่ก่อน เดี๋ยวอันมันไปดังนู้นก่อนนะมันไปดังนู้น ตก เอามากัน เอามันอันมานี่อันมาพวกวันนะ ครับเดี๋ยวขอเวลาสามสามสิบวินะครับเดี๋ยวน้องปุ้ยมาคุยด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียว ฝนพอเล่นเสร็จฝนตกเลยโชคดีจังเลยเดี๋ยวนาทีอันไปดังนู้นก่อนกันนะ นี่อันไปดังนู้นอันไปดังนั้นแหละเดี๋ยวผมดูนี้
มีคนก้าวต่างหลังมีคนก้าวมาต่างหลังอยู่
ตัวที่กันเอา อย่าเปิดตู้ลัง สวัสดีจ้ะอันบนออม ปิดยัง
เอา
ปิดยัง
ปิดปิดไม่เป็นครับ
อ๋อเดี๋ยวผมปิดกันเดี๋ยวผมปิดกัน
ครับงับเข้ามานี่นะครับคุณตก อยู่ใจข้าวไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาที่ตรงนะ
ตามลง
ไอเอานำไอทีหลังมือมาดิ มาที่ที่ก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ขอบคุณที่ช่วยกันเคาะหน้าจอนะครับขอบพระคุณทีมงานบ้านนิวล็อกทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ขอบพระคุณ พี่น้องทุกท่านนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับ สวัสดีครับ ได้จ้ะได้จ้ะเอาได้ถือกล้อง เอา ได้พี่จ๋าสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยไม่เคยถ่ายกับศิลปิน
ไม่เคยเลยเนาะ
ก็ดูที่ใคร
ขอบคุณนะพี่นะขอบพระคุณนะขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะ
อ่าขอบคุณ
ฮะ ดูดูที่ใคร
อันนี้เป็น เอฟ ซี หลักเลยนะ
เนี่ยไม่ดูที่ใครเนี่ย
อ๋อ อันนี้กลับเลยหรือเปล่า
จ้าเดี๋ยวผมกลับกรุงเทพเลยจ้าพี่จ๋า
โอ้ยเดินทางปลอดภัยนะคะ
วันนี้
จ้า
แปดร้อยสิบคน
หนูนี่เป็น เอฟ ซี
ขอบคุณนะ
แปดร้อยสิบคน เดี๋ยวเตย
จ้าขอบคุณจ้า อ่าเด่นเดี๋ยวถอยรถไปหน่อยครับเดี๋ยวถ่ายรูปในในเต็นท์เดี๋ยวพี่น้องก็เปียกฝนเอารถถอยไปด้านหลังหน่อย
อ๋อชื่ออะไร
สุโป๊ะอัญชลี ถ่ายรูปในเต็นท์ถ่ายรูปในเต็นท์
ได้ไหม
ถอยรถไปด้านหลังเลยเดี๋ยวให้พี่น้องเขายืน
ตรงไหนถ่ายตรงนี้เหรอ
นี่ถ่ายตรงนี้จ้ะพี่น้องเขาจะได้ไม่เปียกฝนเพราะว่าฝนตกแล้ว เดี๋ยวรถออกให้ โอเคได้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 โอเคนี่สวยเลย พี่บุ้มปล่อยแถวได้เลยครับ แล้วก็นะครับ ไปปล่อยแถวได้เลยจ้ะพี่บุ้ม มีใครเดี๋ยวผมปล่อยแถวมั้งอ่ะ
ไม่มี
อ่าบิ๊กโจ๊กมาตื้อไป
อ๋อ
เอาบิ๊กโจ๊กเลยไหม นาเจนาเจ นาเจ นาเจ
พี่บอล
สวัสดีจ้า
อ่าโอเคหนึ่งสองสามอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง น้าเสเดี๋ยวไปช่วยพี่พี่บูมปล่อยแถวก่อนก็ได้ใครใครช่วยใครคนนึง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ค่ายมวยนะ
อ่าโอเคครับหนึ่งสองสามอีกรูปจ้าหนึ่งสองสามครับ โอเคต่อไปเลยครับ
นี่มาส่งเพื่อนพี่
อ๋อ
โมโม
ได้ได้
อ่ากล้องมาเลยครับ
เตรียมกล้องให้พร้อมนะครับเตรียมกล้องให้พร้อมนะครับ
โอ้ เจือ
เข้าแถวเลยนะครับเข้าแถวเลย
พี่ชิดซ้ายเลยเว้นขวาไว้เป็นทางออกนะครับชิดซ้ายเลยเว้นขวาไว้เป็นทางออกนะ
ออกด้านหลังได้เลยครับออกด้านหลังได้เลย ออกด้านหลังได้เลยครับ
สวัสดีครับ
อ่าโอเคหนึ่งสองสามครับอีกรูปจ้าหนึ่งสองสามโอเคครับผมเดี๋ยววนออกทางเดิมเลยต่อไปเลยครับกล้องมาเลย อันนี้กล้องไหนครับ
สวัสดีจ้าพี่สาว
ถ่ายด้วยกันเลยครับมาด้วยกันถ่ายด้วยกันนะครับ
จ้าจ้า
อ่าหนึ่งสองสามครับอีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเคต่อไปเลยครับ
ขอบคุณนะพี่นะ
ออกด้านนี้เลยครับออกนี่เลย
จ้า
นะครับออกนี่เลย
อ่าหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามอีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม โอเค
มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย เข้ามาเลยครับ
มีปากกาไหมครับ มีปากกาไหม
ทุกคนครับ
เดี๋ยวพี่ไปเอาปากกามาเดี๋ยวพี่ให้นะ
โอเคหนึ่งสองสามครับอีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม โอเคครับผม
นะครับ
ออกด้านหลังเลยครับต่อไปเลยครับ
มีปากกาไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว
อ่าถ่ายรูปนะนะนะหนึ่งสองสามครับ อีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม
เอางี้เดี๋ยวตัวเล็กไปหาปากกามานะแล้วเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวผมเซ็นให้นะพี่ไปหา
นี่เลยครับต่อไปเลยครับกล้องมาเลยจ้า อันนี้กล้องไหนครับ อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเค
มาเลยครับ
อ๋อกล้องเดิมมาเลยครับ
เข้าเลยครับ
อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเค
เข้าเลยครับ
แต่โม่ก็มาดีดี ตัวอย่างนี่ครับ
เข้าเลยครับ
มาเดี๋ยวให้หลานถ่าย
ขยับขยับนิดนึงนะครับขยับนิดนึงนะครับ
พอมีเข้าเลยครับ
สวัสดีจ้า ขอบคุณมากขอบคุณจ้า
เข้าเลยครับ ได้ได้ได้
รอนะครับเตรียมกล้องให้พร้อมเลยครับเตรียมกล้องให้พร้อมเลย เตรียมกล้องให้พร้อมเลยครับ
โอ้ยเอา
เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อนรอก่อนครับรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับผม
เอาขอทิชชู่หน่อยขอทิชชู่หน่อย อาหารแต่แน่นะวันนั้นนายก็ยัง
เกลอะไรเดี๋ยว
เขาจะถ่ายให้เราหรือเราถ่ายให้เขา เขาจะถ่ายให้เราหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทิชเดี๋ยวผมเช็คก่อนไอ ไอเครื่องดื่มที่เอาหกใส่
ถ่ายให้เหรอ
มาพี่จ๋ามา
คู่ไหม
พี่รออยู่ไม่สูบบุหรี่นะครับไม่สูบบุหรี่นะ
เดี๋ยวแกกล้องละเดี๋ยวแกกล้องละ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามครับ ขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวด้านหลังได้เลยจ้ามาต่อไปเลยครับเข้าเลยครับ อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปครับหนึ่งสองสาม
โอ้วันพุธมึงไปยา
โอเคเดี๋ยวด้านหลังเลยจ้ามาต่อไปเลยครับต่อไปเลย
หยุดรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยววันบอบอ
อ่าหนึ่งสองสามครับ
วันพุธขิงไปยาผัวจะดู
อีกรูปครับ หนึ่งสองสามโอเคเดี๋ยวมาด้านหลังเลยนะครับมาต่อไปเลยครับ
พี่หยุดรอแป๊บนึง
กล้องไหนจ๊ะกล้องไหนเอ่ย อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเค ครับผมเดี๋ยวมาด้านหลังเลยครับต่อไปเลยครับมาเข้าเลยครับ
สวัสดีครับ
อ่าแป๊บนึงนะครับ
แอบปากหน่อยพี่
อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับผมเดี๋ยวเราด้านหลังเลยครับมาต่อไปส่งกล้องมาเลยจ้า พี่เดี๋ยวเราด้านหลังเลยพี่ อ่าโอเคหนึ่งสองสามครับอีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม โอเคครับผมเดี๋ยวเราด้านหลังเลยครับมาต่อไปเลยครับ
พี่หยุดรอสักครู่นะครับเดี๋ยวถอยหลังมานิดนึงครับ
อ่าหนึ่งสองสามครับอีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม
เดี่ยวก็ได้ครับเป็นคู่เป็นกลุ่มก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราครับด้านหลังเลยครับครับต่อไปเลยครับต่อไปเลย อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวเราด้านหลังเลยครับด้านหลังเลยจ้ามาต่อไปเลยครับ
ครับผมเข้าเลย
เข้าเลยครับเข้าเลย
เข้าเลย
รอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอ
อ่าโอเคมามองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยววนออกด้านหลังเลยครับ ไปเลยครับมา
ผมเชิญครับ
อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวเรา
เข้าเลยครับผม
มาต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวหยุดรอสักครู่อ๋อมาด้วยกันใช่ไหมครับ
อ่าหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวรอก่อนสักครู่นะครับรอสักครู่
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยววนออกด้านหลังเลยจ้ะมาต่อไปเลยครับ
พาพี่สาวไป
ได้เจอได้ได้
I never know in my life how to take photo like this. You can
อ่าต่อไปเลยครับ
size on your back.
อ่าเข้าเลยครับ
I don't have any hand.
อ่าโอเคครับหนึ่งสองสามอีกรูปจ้าหนึ่งสองสามครับ โอเคเดี๋ยววนออกด้านหลังเลยจ้ามาต่อไปเลยครับ อ่าหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวถอยมานิดนึงนะครับเผื่อตากล้องเขาถอยมา
อีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยววนออกด้านหลังเลยจ้ามาต่อไปเลยครับกล้องมาเลยครับ
Uh, all, all people
อ่าหนึ่งสองสามครับ
one.
อีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเคต่อไปเลยครับเข้าเลยครับ
โอเค
มาหนึ่งสองสามครับ อีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเคต่อไปเลยครับ
เปิดกล้อง
มาหนึ่งสองสามครับ อีกรูปอย่างหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปเข้าแถวเลยครับถ่ายรูปเข้าแถวเลย
โอเคเดี๋ยววนออกด้านหลังเลยครับ
ถ่ายรูปเข้าแถวดีๆครับผมเข้าแถวดีๆ
มาเข้าเลยครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ หนึ่งสองสามครับ อีกรูปครับหนึ่งสองสาม ถอยกล้องนะครับ อ่าหนึ่งสองสามครับอีกรูปครับ เออหนึ่งสองสาม โอเค
เข้าเลยครับ
อ่าต่อไปเลยครับต่อไปมาเข้าเลยครับ อ่าหนึ่งสองสามครับ
โอเคกล้องไหนครับ
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคต่อไปเลยครับเข้าเลย อ่าหนึ่งสองสามครับ
โอเคกล้องไหนครับ
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวคุณออกด้านหลังเลยครับ อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเค มาต่อไปเลยครับต่อไปส่งกล้องมาเลยจ้า อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยววนออกด้านหลังเลยครับมาต่อไปเลยครับ อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยววนออกด้านหลังเลยครับมาต่อไปเลยครับ
อะไรนี่อะไรเนี่ยเอาให้ฉันทำไมอ่ะ
อ่าหนึ่งสองสามครับ อีกรูปครับหนึ่งสองสาม
ไม่หรือเลยน้อง
โอเคต่อไปเลยครับ
ได้จ้าพี่ตาสวัสดีจ้า
เออเลยมีไป
พี่สวัสดีครับ
ว่างโค้
เออถือถือกระเป๋าให้พี่หน่อยเดี๋ยว
ว่างไปแล้ว
เดี๋ยวให้ทีมงานถือให้ได้
อ่ามามองกล้องนะครับ
ยังฉันยังไม่ได้เข้า
อ่าโอเคมองกล้องครับหนึ่งสองสามครับ อีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม โอเคครับผมเดี๋ยววนออกด้านหลังเลยจ้ามาต่อไปเลยครับ